ไม่นึกไม่ฝันไม่ฝันไม่นึกนะที่ผมน่ะจะกลับมาเล่นเกมเกมนี้นะไอเกมเนี่ยไอเกมบ๊อกบ๊อกเนี่ยเออโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้ก็อยู่กับช่องอาคาอัปโปดีสก้ากันอีกเช่นเคยครับนี่เลยวันนี้ก็อยู่เกม Dead by Daylight เฮ้ยโคตรสงสัยกันสิว่าทำไมผมกลับมาเล่นเกมนี้อ่ะ แน่นอนอยากหาเกมแค่ตอนกลางคืนก็ต้องเห็นเกมนี้แหละนะแต่ผมพูดดังไม่ได้พูดดังไม่ได้ด้วยนี่แหละ แม่ผมก็อยู่บ้านนอนหลับอยู่ตอนนี้พูดดังไม่ได้แค่เกมดังไม่ได้นะและแถมนี้มันมีแบบ collab อีโต้จุนจีด้วย โอ้โหโคตรน่ากลัวเนี่ยอีโต้จุนจีโอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ไอ้นะนางแบบสาวโคตรน่ากลัวแล้วแล้วแล้วมาเป็น skin ของแม่อีกาโอ้โห น่ากลัวขนขนหัวลุกขนพองไปกว่าเดิมอีกอ่ะแล้วก็ skin ของอันนี้ skin ของใครนะเออโทบิเอะโทโทบิเอะปะเออเออเออโทบิเอะแหละ โทบิเอะโอ้โหโคตรน่ากลัวแล้วนี่ skin ของใครเนี่ย ฮะ skin ใครเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ผมไม่รู้จักอ่ะโอ้โหแต่มันน่ากลัวเป็น skin ของอี น่ากลัวเลยตัวอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก เออแล้วก็ฮะ อ๋อ อันนี้เป็นเป็นเด็กผีใช่ไหมเป็นเด็กอันเนี้ยเป็นอันเนี้ยผมจำได้มันเป็นเอ่อ อยู่เรื่องเรื่องหนึ่งของ อาจารย์ อีโต้จุนจุนเจียที่มันเป็นเป็นเป็นเด็กที่ชอบแกล้งอ่ะผมจำได้ผมผมจำหน้าหน้าหนังได้ส่วนส่วน ส่วนอันนี้ก็คงมาได้ reference มาจากอ่าบ้านตุ๊กตาผีสิงของอาจารย์อีโต้จุนจินะส่วนนี้เลยพระเอกของเราโชอิจิผมโคตรชอบโชอิจิอ่ะเสียดายเสียดายโชโชอิจิไม่ได้มาเป็น skin ของผู้รอดชีวิตอ่ะไม่งั้นผมคงเติมซื้อไปแล้วแต่มาเป็น skin ของฆาตกรแทนอ่ะ กดเลยไม่เติมแล้ว รอบแรกว่าผมนะผมคิดว่าโชอิจิมันจะมาเป็น skin ของผู้ผู้รอดชีวิตนะเนี่ยผมเติมซื้อเลย แต่ฮิตค่าเนี่ยเขามาเป็นของฆาตกรอ่ะ เฮ้ยมีมีฉากดิครับโอ้เดี๋ยวผมเป็นเป็น เฮ้ยป้า เฮ้ยโอ้มันนาลีออนเฮ้ยนาลีออนผมเหมือนนี่เลยอ่ะ เฮ้ยผมจะรั่วก่อนคือว่าโซอิจิเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะโซอิจิพูดเกาหลีผมจะรั่ว ไอ้ skin ของใครเนี่ย ไม่คุ้นหน้าเลยผมไม่รู้จักอ่ะส่วนอันนี้ก็น่าจะแบบชุดนักเรียนใช่หรือเปล่าของก้นหอยหรือเปล่าก้นหอยก้นหอยมาแล้วหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โหอันอันนี้แหละโต the best โคตรน่ากลัว the best the best จริง the best จริง the best จริง โอ้ย อี โอ้สวยลากไส้ของจริง โอ้โห น่าเกลียดน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวผมขอดูของโทบีไปหนึ่งนะ โอ้ยเท่อะ อู้ฟาดฟาด ฟาด โอ้ยเท่มากเท่มากเท่มาก โอ้โห กลับมาเล่นให้หายคิดถึงหน่อยแล้วกันนะแค่ตอนกลางคืนแค่เกมเอ้ยแค่เกมตอนกลางคืนเอ้ยแค่เกมตอนกลางคืนด้วยแถมตอนนี้มีมีตัวละครใหม่มาด้วยแบบตัวละครแบบ แบบเออคุณนายคุณนายคุณนายชื่อชื่ออะไรเนี่ย อ่าคุณนายเดอะฮอฮอสมาสเตอร์ใช่ไหมเลี้ยงหมาเลี้ยงเลี้ยงหมาไว้เลยโอ้โหน่ากลัวมากเลยสมมุติถ้ามันอยู่ระวังนะระวังระวังคุณนายมาถ้าคุณนายมาอยู่ที่ไทยนะระวังโดนจับนะ เลี้ยงหมาแล้วระวังหมากัดอ่ะ เฮ้ยโอ้โหกว่าจะหาห้องได้อย่างนานอ่ะอันนี้เป็นห้านาทีนะกว่าจะเอ้า โอ้โหหาห้องอย่างนานเว้ยมามาละมาละโอ้โห กว่าจะหาห้องได้โคตรนานสุกเป็นเกม Dead by Daylight จริงๆนะเนี่ย ไปไปเดี๋ยวก็น่าตัดเข้าคลิปมาตัดตัดเข้าเกมตัดเข้าเกมมาตัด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  โอ้โหด่านนี้ด้วยด่านโวต ลูเดอร์ใช่ไหมลูเกอร์ลูลูเกอร์ใช่ไหม ลูเกอร์ด่านโอ้โอเคเจอเพื่อนเจอเพื่อนจะมาโอเคโอ้โหผมพูดพูดผมพูดตรงๆนะอันนี้ผมไม่ไม่ได้เล่นนานเลยอะ โอ้โห โอเคเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วอันอันนี้ผมไม่ได้เล่นเกม Dead by Daylight มากี่เดือนแล้วเนี่ยอย่างนานเลยอ่ะสองสามเดือนได้แล้วมั้งอ่ะ จะเจอตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยจะทำไมไม่เล่นแล้วมันขนลุกเนี่ยอุ้ยตกใจหมด เฮ้ย เพื่อนหนีทำไม นี่ตุกี้เหรอผีเนื้อเหรออ๋อผีพยาบาลโอ้โหไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว ใช่ไหม เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยจริง จริงด้วยจริงด้วย เออเรียบร้อยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปั่นฝั่งกันนะโอ้โหดูเหมือนว่าผมน่าจะแบบเล่นแบบกระตุกกระตุกแล้วนะ <laughs> โน้ตบุ๊กผมน่า โน้ตบุ๊กผมน่าจะเล่นเกมนี้ไม่ไม่ไหวละ เล่นอย่างกระตุกเลยตอนเนี้ยโอ้ย เปิดกราฟิกเต็มไม่ได้ละ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแอบปั่นบนบ้านกันดีกว่านะ อ้าวกำไม่มี เอาเพื่อนโอ้โหเพื่อนเร็วมาก ไปช่วยดีไหมอ่ะ โอเคเปลี่ยนใจไม่ไปช่วยดีกว่าไปหาที่ปั่นดีกว่า โอเคผมได้หนึ่งเครื่องแล้วแล้วตอนนี้ผมก็ได้ระเบิดแสงมาแล้วโอ้โหเพื่อนผมล้มล้มกันยับเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปช่วยละ หาจังหวะไปปาระเบิดแสงก่อน <coughs> ได้เวลาแอคหรอเฮ้ยล้มสองเลยเหรอ ว้าผีบ้าตัวเนี้ย โอเคมันอยู่แถวนู้นเดี๋ยวมันจะแขวนตรงไหนอะแถวนี้ตรง เออเออ โอเคแขวนแขวนมันแขวนข้างหน้าเดี๋ยวผมหาจังหวะไปช่วยแล้วกัน ได้เวลาแอคแอคแอคหลอกหน่อยละ <laughs> ไม่ได้แอคหลอกเกมนี้นานเลย อ่า เฮ้ยอุ้ยเพื่อนเฟสสองแล้ว เดี๋ยวต้องหาจังหวะช่วย เฮ้ย โอ้ โอ้ my god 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 ดีนะที่ผมกดเข้าตู้ทันอ่ะ ผมเป็นอะไรเปิดเปิดเข้าตู้เอ้ยไม่เปิดเข้าตู้ละ ปาฟี ฮ่าฮ่าเปิดไพ่ไปเออโอเคผมบอกได้ผมบอกได้ ขอให้เพื่อนเขาจุกจุกนานๆนะตอนนี้เพื่อนเขาก็ส่งแผลละ ตอนนี้เหลือสามเครื่องหุยเล่นยากเลยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนไปแล้วจบละ ตอนนี้เล่นยากเลยตอนเนี้ยขอคุณจุกนานๆอ่ะ ผมก็จุกไม่ค่อยค่อยแข็งด้วยเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะ ไม่ได้เหมือนผมไม่ได้เหมือนแต่ก่อนอ่ะบ้าเกมแต่ก่อนเนี่ยจุกแข็งมากเลยผมไม่อยากจะโม้นะ แต่สมัยก่อนตอนที่ผมแบบเล่นเฮอๆอ่ะจุกแข็งมาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคโอเค เฮ้ยรู้รู้แบบนี้ผมน่าจะเอากล่องพยาบาลมาผมไม่น่าเอาที่นั่นน่ะเครื่องซ่อมมาเลยเครื่องซ่อมปั่นเร็วมาเลย เจอเครื่องละ อยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆตู้แล้วมันอุ่นใจกว่านะ เฮ้ยฮิวฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวฮิวผิดฮิวผิดฮิวลิงฮิวลิงฮิวลิงพีซ โอเคครับ thank you ฮิวไปฮิวไปฮิวไป ได้อยู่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  โอเคครับ thank you โบ เฮ้ย โอเคได้หนึ่งเครื่องละเหลืออีกสองเครื่อง ต้องให้เพื่อนต้องให้เพื่อนเราจุกจุกจุกนานๆอ่ะ ตอนนี้เพื่อนเราโดนไปหนึ่งแผลละเพื่อนชื่อคนจีนชื่ออะไรเนี่ยเออลันลันตัวพุทธเออ ลันลันตัวพุทธเออลันในคนนั้นที่เป็นหัวปลาหมึกใช่ไหม เฮ้ยสรรหาคิดชื่อเนาะ ลันตัวพุทธ ลันออฟตัวพุทธ หยอกเล่นเมื่อกี้ผมขอโทษครับถ้าผมอ่านผิด เฮ้ยคือคืนนี้คืนนี้คืนนี้ โอ้ย โอ้โห เพื่อนขอเพื่อนขอนานๆหน่อยนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเป็นวันเป็นวันได้ขอทั้งวันได้ไหม อ่าไม่วัดใจกันเลยเหรอ ระเบิดแสงเฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ มาสิมาสิมาสิ แข่งพอตัวนะบอกไว้ก่อนนะแข่งพอตัวนะแข่งพอตัวนะ เอามาตามมาตามผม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 เอาอย่าละผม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 ลงมาหาเขา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องขี่ออกต้องต้องหาชิปหาไม้ขี่ออก มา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  โอเค คิวก็ผมพอมีอยู่ มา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  เออ มาบ้านหลังเล็กมาบ้านหลังเล็ก เออ ได้อยู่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  อ่า ไม่ไม่เอาไหมเอาไหม ผมก็พอตัวนะผมก็พอตัวนะบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อน เออ เออพอตัวนะบอกไว้ก่อนพอตัวนะบอกไว้ก่อนไม่ธรรมดาผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวหาจังหวะ เอาเวรกรรม ผิดผมผิดครับผมผมนึกว่ามันจะมาอีกฝั่งอะ เอาเวรกรรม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  เอ้ย เอาไป เออ ทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ผมกดผิดผมกดผิดผมกดสเต็กมาทำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมกดผิดอ่ะจบแล้วจบแล้วผมตายผมตายโอ้โหแล้วห้องวีด้วยแล้วห้องแล้วห้องวีด้วยเฮ้ยเมื่อกี้ผมอ๋อเฮ้ยเฮ้ยไปห้องวีเกอร์เอา เอาแย่ละเพื่อนเพื่อนช่วยได้ไหมเพื่อนช่วยไหม เพื่อนช่วยเถอะ ขอขอร้องนะผมอุตส่าห์ช่วยให้ละ นะเพื่อนนะเพื่อน เพื่อนมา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  ผีตัวนี้มัน พอได้อยู่ เฮ้ยแล้วทำไมตัวผมเป็นตัวสีขาวเนี่ย เฮ้ยครับ thank you โอ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้กด spacebar เลยผมกด spacebar พลาดจบเลย <laughs> ตายฟรีเลย วิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอเฮ้ยใช่ไหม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  ไม่เสียงมัน ขอแอบก่อนนะขอแอบก่อนนะ เฮ้ยสวยครับ thank you มาหิวไหมมาหิวไหม ไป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 อุ้ยรอดรอดแท้เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย ไม่ประมาทไม่ประมาทไม่ประมาท ไม่ประมาทเหมือนตาที่แล้วไม่ไม่ใช่ไม่ประมาทเหมือนครั้งก่อนครั้งก่อนประมาทคือร้องเลย เฮ้ยกลับมาตาแรกก็ก็ชนะเลยอ่ะ โหดเลยเดี๋ยวดูคะแนนหน่อยโอ้ยบวกหนึ่งเลยเหรอ เออ ไปสิบสามหน่อยเลย